เด็กๆเวลาบ่นแม่เบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำ อาหารอะไรทำเอานี่เอานี่ไปทำเบื่อเบื่อบ้างก็ได้นะลูกนะ ความเบื่อ <laughs> ไม่มีนะ เบื่อเบื่อก็มานั่งเบื่อเบื่อกับแม่นี่เบื่อกันสองคนมา ไม่มีนะ การไม่ดิ้นรนทำอะไรเนี่ยเป็นทักษะในศตวรรษที่21จริงๆทุกศตวรรษนะ ศตวรรษที่21ยิ่งหนักเลย มันอยู่เฉยๆไม่เป็นอ่ะ ถ้าอยู่เฉยๆไม่เป็นผลที่ตามมาคืออะไรครับ อยู่เฉยๆไม่เป็น กระเป๋าโผล่มาเอาไอจีแฟนเก่าโผล่มาเว้ย อะไรวะมันบอกมันเลิกคบแล้วมันหลอกเรานี่ว่าเอาแล้วเริ่มแล้วทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ทำไมอย่างนี้นั่น ไปแล้วพ่อเขาเป็นกับเราแม่เขาเป็นกับเราไปแล้วไปแล้ว สุยไซ ก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่เขาไม่รู้จะออกจากวังวนนี้ตรงนี้ยังไง และชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกเทรนให้หนีมาตลอด หนีแบบ adaptive หนีแบบการปรับตัวก็ดูดีใช่ไหมหนีแบบ adaptive หนีแบบ maladaptive หนีแบบผิดๆก็ไปติดยา แต่ก็หนี บางคนก็หนีไปเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมผมบอกไหม มันก็ได้รับการยอมรับ แต่วันดีคืนดีถ้ายอด follow มันหายไป เน็ตพัง ถูกถล่มดาวเทียมเคเบิลใต้น้ำหรือไม่รู้อะไรไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วจะอยู่ยังไงอ่ะ เราโตมาในบรรยากาศที่ ส่งเสริมให้เราไปหาความมั่นคงหาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบ ใช่ไหมคือเราก็พาไปที่ชอบที่ชอบอ่ะ นึกออกไหม เราอยู่กับที่ไม่ชอบไม่เป็นอ่ะ เราไม่ได้ถูก train ให้อยู่ที่ไม่ชอบเราถูก train ให้ ทำดีกว่านี้แล้วก็จะพ้นจากตรงนี้ทำได้ก็ไม่อยากเจอแบบนี้ใช่ไหมทำนี้สิ สุดท้ายเราก็ต้องเจอสิ่งที่เราไม่ชอบจนได้ comfort zone เราก็แคบลงแคบลงแคบลง ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยจริง โลกทั้งใบมันจำลองมันอยู่นี่เนาะ ศึกษาจักรวาลนะยังมีสิ่งที่ยังไม่รู้ตรงเนี้ย เนี่ย รู้ไปทั่วหมดแล้วอะแต่เนี่ยไม่รู้เนี่ยหายไปหนึ่ง โลกภายในไม่มีใครศึกษาศึกษาแทนกันก็ไม่ได้การเรียนรู้คุณภาพภายในและการที่เราวางใจเราเลือกได้ว่าเราจะ relate ความคิดนี้ความรู้สึกนี้ด้วยท่าทีแบบไหนเรามีโอกาสเลือกมากขึ้นถ้าเรามี awareness เคยนั่งสมาธิกันไหมครับเนี่ย อุปสรรคการนั่งพอนั่งสมาธิแล้วเจอศัตรูอะไรครับ ความคิดเจอความฟุ้งซ่านแล้วไม่สงบใช่ไหมไม่สงบนั่งต่อหรือเลิกนั่ง เลิก เสียเวลาเปล่า พอนั่งนั่งไปฟุ้งซ่านโอ้ ไอความคิดมาเสียเวลาเปล่าไม่ต้องนั่งนอนก่อนดีกว่าที่ตื่นเช้าสงบสงบแล้วค่อยมานั่ง แล้วเช้ามันก็ไม่ตื่น ใช่ไหม อยากจะนั่งสมาธิสำเร็จ ไอ้ที่เรา fail กันเนี่ยเพราะเราตั้ง KPI ผิด เราถูกสอน KPI มาผิดๆว่านั่งแล้วต้องสงบต้องใส่ปิ้งนู่นนี่นั่นเขานั่งอยู่กับความไม่สงบ ไม่สงบก็นั่งไม่รู้ว่าจะนั่งไปทำไมก็นั่งเสียเวลาเปล่าก็นั่ง5 นาทีแล้วยังไม่ได้อะไรเลยก็นั่งใครเป็นคนพูดไม่ได้อะไรเลยเสียเวลาเปล่าไม่รู้จะนั่งไปทำไมนอนก่อนเป็นความคิดทั้งนั้นโอ้เราก็อยากพูดพูดไปกูก็นั่งไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองได้อยู่ทั้งที่ไม่ชอบทั้งที่ รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ ก็ลองอยู่กับมันสิไม่ใช่รู้สึกเป็นแค่ความรู้สึกไม่ใช่ความจริง relate กับมันด้วยความเข้าใจว่ามันไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวมันก็เป็นอีกอย่างเดี๋ยวมันก็อีกอย่างวันนี้มันเป็นคนดีพรุ่งนี้มันก็รู้สึกไม่เป็นคนดีมันเป็นแค่ความรู้สึก ความรู้สึกดีไม่ดีก็เริ่มไม่ก่อให้เกิดความหวั่นไหวก็สรุปกลายเป็นเราก็เป็นคนที่มี mental immune ดี มีภูมิคุ้มกัน ทางจิต ถ้าพูดถึง mental immune ถามว่า ภูมิคุ้มกัน และอะไรคือเชื้อโรคทาง mental ความคิดความรู้สึก ความคิดนึกรู้สึกเป็นเชื้อโรค เราไม่ได้ทำตัวเองให้ปลอดโรคแต่เราทำให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกัน อย่างนี้นั่งอยู่นี่ฉีดวัคซีนโควิดกันหมดแล้วใช่ไหมสมมตินะ แล้วเวลาฉีดวัคซีนเดินไปไหนโควิดตายตายกราวเลยหรือเปล่า ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับเชื้อโรค มันก็เข้าจมูกเราอยู่ดีแหละ ใช่ไหม ที่แบบคนถามอ่ะมีคนถามหลวงปู่ยังมีความโกรธอยู่ไหมมีแต่ไม่เป็น มีแต่ไม่เป็น ก็มีความคิดนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องของสมองอ่ะปิดสวิตช์ไม่ให้สมองมันทำงานได้ยังไง เราก็เริ่มไม่ต้องด่าตัวเองเวลามีความคิดชั่วร้ายมีต่างๆ คนดีๆก็มีความคิดชั่วร้ายแต่เขาไม่ทำตาม ดีบ้างไม่ดีบ้างนะได้สโหนั่นคือมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้ว ถ้าฝึกจะเป็นคนดีจะลำบากมากเลยครับ ฝึกจะเป็นคนดีลำบากมากจริงๆนั่งอยู่ตอนนี้ดีกันทุกคนเนาะตอนนี้นะไม่มีความคิดตอนนี้ดีทุกคนเราเป็นคนดีกันหมดทุกคนนะ แต่เราชั่วเป็นคราวๆ ชั่วนี่ไม่ชั่วร้ายนะเราแบบเราอาจจะ negative เราอาจจะไม่ คุณเป็นคราวๆ accept ยอมรับเพื่อที่ได้แก้ไขโดยไม่ต้องด่าตัวเอง ไม่ต้องด่าคนอื่น accept มันเสียของมันเสียแล้วยอมรับก่อนแล้วจะประกอบร่างจะแก้ไขจะซ่อมอะไรก็ว่ากันไป เราก็จะเอาใจล่มๆไปจัดการเวลาที่ใจเราไม่ล่ม เราก็ยังไม่ทำอะไรเรายัง นิ่งๆไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกัน คุยกันเดี๋ยวของขึ้น รู้อีกเนี่ย mindfulness มันทำให้เห็น pattern มีเวลา self reflection เฮ้ยเราตกอยู่ใน pattern ทุกครั้งที่เป็นแบบนี้ปุ๊บเราได้ยินคำพูดแบบนี้เราสวนเรายอมไม่ได้ทุกครั้งมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย มันเห็น pattern เห็นเลยว่าพูดไปก็ไม่เกิดนึกได้คราวที่แล้วทำแบบนี้ก็เกิดปัญหาคราวที่แล้วทำแบบนี้เกิดหยุดก่อนดีกว่า เราข้ามขั้นของการ accept ฟังได้ ยังไม่ต้องแก้ก็ได้ มันโอเคนะ โอเคที่มันจะไม่โอเคอ่ะ เข้าใจไหม โอเค not to be okay ไม่โอเคบ้างก็ได้วะ มีคนถามแปลว่าอะไรอาจารย์ ฟังมันก็ดูดีนะแต่มันหนูยังโอเคไม่ได้ทุกอย่างก็โอเคที่ยังโอเคไม่ได้ทุกอย่างก็โอเค เนี่ยอย่างฟังเนี่ยฟังทันบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างพยักหน้าไปเรื่อยๆโอเค อาจารย์พูดอะไรของอาจารย์ว่าไม่รู้เรื่องแต่โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวไปบรรยายนักศึกษาฟังเวลาบอกเฮ้ยชั่วโมงนี้นะอยากเรียนให้มีความสุขดีนะ โอเคไว้เรื่อยๆทำเป็นอ๋อเหมือนเข้าใจโอเค ออกจากห้องมายิ้มเพื่อนเฮ้ยเป็นไงวะสนุกว่า อาจารย์สอนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยเอ้าไม่รู้เรื่องมึงทำไมยังยิ้มเอ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องร้องไห้ก็ได้ ชีวิตเราจะต้องรู้เรื่องไปหมดล่ะ ไม่รู้เรื่องบ้างได้ไหม แบบไม่รู้งงงงงไม่ต้องเข้าใจไปหมดทุกเรื่องเนี่ยอยู่กับโลกนี้ทั้งใบ ที่ผ่านมาจะเอาโลกแค่ครึ่งใบ ครึ่งที่ชอบ ขยายมาหน่อยที่ครึ่งที่ไม่ชอบ มันก็คือโลกใบนี้ ไม่ใช่ของน่ารังเกียจอะไรก็อยู่ยากหน่อยแล้วก็ต้องอยู่ จะเอาแต่ความสุขอะไม่ใช่ อยู่กับความทุกข์ก็เข้าใจว่าความทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติ ได้ยินเป้าหมายทุกคนก็คือการเยียวยาการช่วยเหลือใช่ไหมผมอาจจะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อน quality inner quality คุณภาพอันนี้สำคัญที่สุด ความเป็นเนื้อเป็นตัวความเป็นมนุษย์ที่ คุณภาพภายในได้รับการดูแล สัมพันธภาพเชิงการบำบัดจะเกิดได้ดีมากที่สุดก็คือว่า therapist จะเป็นตัวของตัวเอง คำว่าเป็นตัวของตัวเองคือไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเพราะอยากมีชื่อเสียงอยากได้รับการยอมรับหรือ หนีความรู้สึกอะไรบางอย่างเพื่อจะมาอยู่ตรงนี้ กลบอะไรบางอย่างไว้โดยไม่รู้โดยรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะครับคือมีอะไรข้างในยังไม่ได้ ผลักให้ตัวเองต้องมาอะไรเงี้ย จะมาด้วยเหตุนั้นก็ตามแต่ว่าสุดท้ายได้รับการดูแลแล้วก็ปลดล็อก เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงก็คือเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่เกิดจากความ โลภความยากความอยากความกลัว ที่พูดให้ฟังคำคือคำว่า spiritual bypass spiritual bypass ก็คือบางทีเราก็ bypass เรื่องข้างในเราเราไป spiritual เลย แล้วเราก็เลิกคิดเรื่องของเราเพราะเราปลอดภัยแต่ข้างในมันปั่นอยู่ข้างใน แล้วมันก็มาเนียนๆใช่ไหม มีหลายคนที่แสวงหา spiritual เพื่อเยียวยาตัวเอง นึกออกไหมครับคือข้างในมันมีอะไรบางอย่างแล้วก็ มาอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยรู้สึกว่าช่วยตัวเองได้ช่วยได้ช่วยให้ดีขึ้นแล้วก็ ไม่ก็เลยไม่ได้ใช้เวลาในการเรียนรู้ข้างใน นึกออกไหมก็ใช้เวลากับบางคนก็ไปอยู่วัดไปอยู่กับความศรัทธาไหว้พระสวดมนต์ไปนะแต่เราดูชีวิตเขาไม่ผ่องใสเลย เราดูเขาหมองๆเราดูเขา แต่เขาก็อยู่ได้ด้วยความเคารพศรัทธาแต่ว่าถามเขาเต็มอิ่มไหมเขาใช่ไหม จะบอกว่ามันก็ดีกว่าอยู่บ้านนะว่าโอเคมันก็ไม่ได้หมายความไม่ดีนะครับแต่ว่า หันเข้าหาเรื่องพวกนี้ จะดึงดูดได้ง่ายสำหรับคนที่มีความทุกข์และคนที่มีความทุกข์ก็มักจะมีอะไรข้างในอ่ะ นึกออกไหมครับต้องยอมรับความจริงอันนี้ก่อนแล้ว เรื่องนี้มันพึ่งได้แล้วมันรู้สึก secure อ่ะ การที่เรามีกลุ่ม มีคน อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วมีพวกมีสีมีอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เรา stable ขึ้น โดยที่ข้างในยังไม่ได้แก้ นึกออกไหมครับ แล้วเราก็แล้วถ้าเราไป occupy เรื่องพวกนี้เราก็ลืมตัวเองเราก็สบายครับเหมือนแบบเราก็ทำนู่นทำนี่เราไม่ได้อยู่ว่างคนเดียวแล้วอยู่ว่างคนเดียวแล้วเราสักพักมันจะเริ่มเหงามันจะเริ่มมโน คนขี้เหงาใช่ไหม เพราะเราต้องการ stimuli เราพอเราเหงาเหงาเราไม่มีอะไรปุ๊บตัวตนมันไม่มีอ่ะเพราะที่ผ่านมาตัวตนมันต้องพึ่งปฏิสัมพันธ์ นึกออกไหมหลายคนนะตัวตนต้องพึ่งปฏิกิริยาของคนอื่น เวลาไม่คนอื่นไม่ตอบสนองเหมือนตัวเองไร้ค่าอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากแล้วเวลาอยู่ตัวเอง เวลาเราจะชวนให้คนเข้ามามีสติหรือมาเป็น observer เราชอบไงก็ถอยออกมาดู ถอยยังไงวะ ผมไม่พูดนะไอ้คำแบบเนี้ยถอยเนี่ย ยกตัวอย่างนะ ใครเคยได้ยินคุณหรือใครมีคุณตาคุณยายชอบเล่าเรื่องอดีตเนาะแม่อดีตผ่านไปแล้วแม่อยู่กับปัจจุบัน ก็อยู่นี่ไง บอกวิธีอยากให้แม่กลับมาอยู่กับปัจจุบันน่ะ ไม่อย่าไปบอกเขานะแม่อยู่กับปัจจุบันสิ ทำไงเขาจะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แม่ตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างแม่หิวข้าวแม่ร้อนไหมแม่คุยกับใครอยู่นี่ พาเขามาอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่บอก อดทนนะหัดอดทนนะ หัดอดทนซะบ้างสิ อยากหัดเหมือนกันนะหัดยังไงแม่ สอนหน่อยสิอดทนรู้สอนกันยังไง ไม่มี เคยเห็นไหมหัดอดทนซะบ้างสิตกลงใครควรจะหัด อยู่เฉยๆบ้าง หัดควบคุมตกลงใครจะต้องควบคุมมาเนี่ย แม่หรือเด็กเด็กเนี่ยคอสั่นตัวเนี่ย แม่ก็โยกไปเนี่ยตกลงใครจะต้องควบคุมเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่ความรู้ใหม่ในเชิงของคอนเทนต์นะแต่ว่าเราไม่ได้เอามา น้อมลงสู่ใจและ practice ว่าเราจะเปลี่ยนเราเข้าใจแล้วจะเอาความเข้าใจเนี้ยมาเดินชีวิตยังไงมันไม่ใช่เข้าใจไว้ไปปลอบใจเพื่อน เนี่ยเราก็เก่งเรื่องชาวบ้านในเรื่องชาวบ้านเราก็ชำนาญใช่ไหม นะเรื่องชาวบ้านเราชำนาญมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่พอเราเป็นแล้วเราลืมเราลองมองตัวเองแบบชาวบ้านเนี่ยนะ ชาวบ้านคนที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดไหนคนนี้ตื่นมามันก็นอนอยู่มันก็โผล่มาแล้ว เราจะ reflect ได้ดี quality ของ reflection นะคือ open อะไรก็จะเกิดขึ้นได้วางพร้อมไปก่อนว่าจะพร้อมที่จะเปิดถึงเวลามันจะมาแล้วมันจะไม่พร้อมมันจะมี อะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพร้อม ใช่ไหมเห็นท่าทีที่ไม่อยากเห็นถ้าพร้อมที่จะรู้ว่าตัวเองไม่ชอบตัวเองมี bias พร้อมหมด open สำหรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ไม่มีข้อห้ามขอจะประคุณขอจะให้มีอย่างนี้มาเลิกไม่มีอะไรก็เกิดขึ้นได้ภายในภายนอก ขอก็ไม่เคยสำเร็จละยิ่งขอมากๆจะผิดหวังทำไมขอแล้วไม่สำเร็จวะ ใช่ไหมก็ไม่ขอก็โอเค ถ้าจะประคุณก็คือเกิดเรื่องขอให้รู้เป็นปัจจุบันก็อยู่ของมันไป อันนี้คือ open พอเรา open ความเป็นผู้ observe ก็เกิดขึ้น ถ้าไม่ open มันก็จะไม่ observe observe ได้ไม่เต็มที่ใช่ไหม พอเรา observe ได้ pure มันก็ objectivity มันก็มองแบบเป็นธรรมมองแบบเป็นกลาง มองแบบไม่ bias ไม่ปัด ไม่หลงตาม ใช่ไหม ผมจะยกสิ่งที่ผมจะยกตัวอย่างเวลาอธิบายให้คนไข้นะผมจะยกอย่างประสบการณ์ของตัวเองแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ไม่ตรงนักแต่ว่าสื่อสารให้คนไข้เข้าใจก็คือ มีช่วงหนึ่งผมฝันร้าย เคยไหมเคยฝันน่ากลัวไหมหนีมันหนีไม่พ้นอ่ะ หนีไงก็หนีไม่พ้นแต่ก็หนีทุกทีนะก็หนีไม่พ้นใช่ไหมแล้วจะสะดุ้งตื่นบ้างไม่สะดุ้งตื่นบ้างมันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เอ๊ะมันฝันฉากเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆนะผมก็รำคาญผมก็เอ๊ะอะไรวะ ก็เลยบอกตัวเองว่า ถ้าฝันแบบนี้อีกบอกตัวเองว่าจะทำยังไงในฝันนะ ถ้าฝันแบบนี้อีกจะไม่ทำอะไร จะยอมทุกอย่าง จะนอนต่อไป ก่อนหน้านี้เวลาฉากมันฝันไปแล้วมันนอนอยู่มันจะมีเหมือนกับปีศาจมานะอะไรมาแล้วมันจะวิ่งแล้วมันก็ฉากวิ่งโอ้โหโดดลงหน้าผามุดลงไปไหนไม่มีทางพ้นเลยครับโดดลงหน้าผาก็ไม่ตายนะมันก็จะปุ๊บปุ๊บก็เปลี่ยนฉากไปมั่วๆไป ผมก็ตั้งใจละ อันนี้พอมีอยู่วันนึงก็ฝันอีก พอฝันอีกในฝันผลในฝันนะในฝันผมก็โผล่ออกมามึงจะทำอะไรก็ทำกูยอมกูจะนอน ในฝันนะแล้วผมก็นอน จบ ทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า ยอมยอมบ้างเนาะดิ้นรนเยอะแล้ว มันเกิดอยู่ตลอดเนี่ย ที่เราบอกว่าไม่ได้นะไม่ได้นะก็เจอมาตลอดนะ fail ไม่ได้นะ fail มันก็ fail มาไม่รู้กี่รอบแล้วแต่วันนี้ก็ ความจริงคือมันเกิดอ่ะเพราะนั้นต่อไปนี้ถ้ามันจะเกิดโอเคเลย ถ้าจะทำไม่ได้เนี่ยมันทำไม่ได้มาตั้งหลายรอบแล้ว จริงหรือเปล่าถ้าทีนี้มันจะไม่ได้ so what แล้วไงวะ ก็ทำใหม่สิวะ อะไรกันมากมายเอาละสบายขึ้นละ คนรอบข้างก็ปลอดภัยขึ้นไม่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยตอนนี้ทำเพื่อคุณค่าความหมายอย่างแท้จริงแล้ว เพราะนั้นอดีตที่ผ่านมาแล้วอย่าไปเสียเวลากับอะไรเงี้ยไปจะไปต่อยังไงเริ่มสมมติที่ต่างเริ่มเข้าใจว่าจริงๆเราแบกอะไรมาเยอะจะไปต่อยังไง จะปลดปล่อยจะปลดอะไรออกไปได้บ้างไอ้ที่แบกมาอะไรเงี้ยหรือเรากำลังโหยหาอะไรมันใช่ไหมมันไม่ใช่หรอกจะไม่ต้องทำเพื่อโหยหาอะไรทำเพื่อทำอะไรเงี้ยคุณภาพมันก็ดีขึ้นยังทำได้บ้างไม่ได้บ้างหรือยังไม่ได้ก็ไม่เป็นปัญหาไม่มีใครมานั่งตามวัดตามอะไรเนาะ มันก็อยู่กับเราอะครับเราก็ค่อยๆเรียนรู้เนี่ยมันก็ growth mindset นะครับ result มันก็จะไม่ได้ดูเด่นดูดียอดไลค์ยอดวิวมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรก็เรียนรู้ไปขึ้นบ้างลงบ้าง ใช่ไหมเราก็ไม่ตกใจเหมือนกับคนบางคนพอเป็นเน็ตไอดอลพอยอด follow ตกปุ๊บ suicide แบบเนี้ยแสดงว่าเราไม่มีของเราเพียงพอถูกไอเสียงบางอย่างทำให้ไม่กล้ารู้สึก ของเดิมมันดีอยู่แล้วมันมาปะเป็นขาวๆนึกออกไหมของเดิมมันก็ใช่แล้วแต่ความไม่ใช่มันจะโผล่เข้ามาเป็นขาวๆแล้วถ้าเราไม่รู้แล้วบางทีเราก็ไปเสริมมันไปปะเพิ่ม อันนี้เมื่อความไม่ใช่เข้ามาแล้วเรารู้ทันมันก็ตกไปรู้ทันมันก็ตกไป รู้ทันช้าก็ตกช้าหน่อย อันนั้นไม่ใช่การทำอะไรใหม่ มันเป็นการรู้เท่าทันส่วนเกิน รู้เท่าทันสิ่งที่เป็นภาระทางใจ เพราะของเดิมมันก็ไม่ได้มีภาระ ฝึกที่จะไม่เอาอะไร ฝึกที่จะวางใจที่จะไม่เอาอะไรโดยการรู้ทันเวลาจะเอารู้ทันเวลาดิ้นรนเวลาเผลออะไรอย่างเงี้ย ฝึกรู้ทันมีคนถาม ไม่เอาอะไรเลยทำไมต้องฝึก ฝึกก็แสดงว่าต้องเอาอะไรบางอย่างสิ ใช่ไหม ไม่เอาอะไรทำไมถึงต้องฝึกเพราะตั้งแต่เล็กจนโตเอามาตลอด เอาจนเป็นอัตโนมัติ ไม่เอาอย่างนี้คือเอาอีกแบบหนึ่งนะเอามันคือซ้ายขวามันวิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ย ฝึกที่อยู่เหนือมันเลยเห็นซ้ายขวาเป็นเรื่องธรรมชาติ ถึงต้องฝึกไงเพราะธรรมชาติเอาตลอด เรียนแบบเอาอะ เอากับไม่เอากันหนีไปก็เลยได้ที่ชอบที่ชอบกันใช่ไหมอันนี้จะเป็นอิสระ ไม่เอาอะไรเลยต้องฝึก และฝึกง่ายมากเลยรู้ทันเวลาจะเอา รู้ทันเวลาดิ้นรน อันก็นิ่งๆแล้วก็ต่อไปก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยความดิ้นรน ทำอะไรด้วยความเข้าใจทำอะไรด้วยรู้ว่ามันมีคุณงดเว้นเพราะรู้มันไม่มีประโยชน์มันทำมาหลายรอบแล้วมันมีแต่โทษ เห็นละด้วยความเห็นความเป็นโทษที่ปรากฏครับเลยไม่ทำ ไม่ใช่เพราะว่า ทำเพราะอยาก หรือไม่ทำเพราะไม่อยาก ชีวิตที่เหลือก็จะ ทำในสิ่งที่ควรทำงดเว้นในสิ่งที่ควรงดเว้น ไม่อยากทำแต่มันควรทำก็เริ่มทำได้มากขึ้น อยากทำแต่มันไม่ควรทำก็งดเว้นได้มากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ทำตามความอยากหรือไม่อยาก ไปตลอดเวลา